어때? 재밌니? 날씨 좋아. 왜 가져와 여기?
아, 너무 싫어.
어떡해? 왜 이래?
몰라.
리뷰 봤어?
응? 뻥 치지 마. 너 개 무서워했잖아.
아니, 그럼 우리 또 다른 거 가야지.
여기지 멍청아.
나 그거 좋아. 泰国菜吗？ ร้านปิดแล้วอ่ะ อาจจะมีคนมานอนด้วยคนหนึ่งเป็นผู้ชายเซินเจิ้นอีกแล้วเพราะว่าเพิ่งไปมาอาทิตย์ที่แล้วเลยอะ แต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปเซินเจิ้นครั้งนี้จะไปปักกิ่งแต่ว่าต้องไปต่อเครื่องที่เซินเจิ้น
กระเป๋าหนูไม่มี power bank ไฟแช็กนะคะ
ไม่มีครับ
ประตูขึ้น
อาทิตย์นี้ก็จะไปเที่ยว กับเพื่อนเกาหลีหนึ่งคนเดี๋ยวจะไปเจอกัน ในวันพรุ่งนี้ที่ปักกิ่งก็นัดกันไว้ที่โรงแรม China Southern ครั้งแรกในชีวิตแต่อ่านรีวิวมาเขาก็บอกว่ามันน่าจะดีอยู่แหละอาหารบริการต่างๆแต่ว่าผู้โดยสารก็โอเค ก็กว้างมากเลยนะ นะ อาหารดูดีมากเลยนะ คุ้มDo you have beer? ถึงสนามบินเซินเจิ้นแล้วแต่ว่ามารอรับกระเป๋าอยู่มาถึงภายในคืนนี้แต่ว่าบินวันพรุ่งนี้จะได้โรงแรมฟรีก็จะมีเจ้าหน้าที่เสื้อสีชมพูตรงนู้นรออยู่นะแล้วก็เดี๋ยว น่าจะต้องเดินตามเขาไปอ่ะ ไม่รู้ไปไหนเหมือนกันน่าจะพาไปโรงแรมมั้งถึงโรงแรมแล้วแต่ว่าเหมือนจะได้นอนกับคนอื่นเลยอ่ะ ตอนนี้ตีหนึ่ง แต่จะต้องออกจากโรงแรมไปขึ้นเครื่องต่อที่เซินเจิ้นไปปักกิ่งในวันพรุ่งนี้เช้า6 โมงเช้าเหมือนเมื่อกี้ทาง reception เขาแจ้งว่าอาจจะมีคนมานอนด้วยคนหนึ่งเป็นผู้ชาย ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินเซินเจิ้นแล้วแบบสนามบินโคตรใหญ่อะ คนเยอะด้วย เดี๋ยวเราไปพรุ่งนี้เดี๋ยวตามเจอกันดีกว่า bye 너 진짜 왔네. <laughs> 너 진짜 왔네. <laughs> 장난 아니야? 드디어 ถึงทางเข้าเทียนอันเหมินแล้วไม่ใช่เทียนอันเหมินพระราชวังต้องห้าม 여기 맞아?
맞잖아.
티켓 어떻게 사? 왜 사람 많아 여기? 중국인 많다. ถึงสักทีอันนี้คือน่าจะเป็นพระราชวังต้องห้ามมั้งส่วนอันนั้นน่าจะเป็นเทียนอันเหมิน여기 그 baggage check 하고 안내 티켓 살 수 있어 กว่าจะได้เข้าใช้เวลาประมาณน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะตอนแรกเอาไม้เซลฟี่มาแล้วเขาไม่ให้เอาเข้าต้องไปฝาก พอจองตั๋วมาใช่ปะเขาก็ไม่ได้จ่ายค่าตั๋วอีกต้องกลับไปจ่ายใหม่ 어때? 재밌니?
이렇게 한국도 있잖아.
한국도 있어.
사람 많이 없어, 여기. 그치? ทำไมมีพระด้วยอ่ะ 또 이게 뭐야?
왜요?
똑같아, 그거랑. <laughs> 왕집이야.
어.
나 드라마 봤어.
드라마다고?
응. 전화!
결국은 전화는 한국 드라마고 야.
아, 그래?
그 다음에 위로 가서 쉥젠 파크, 징산 파크.
뭐 하는 거야? 왜 만져?
이거 뭔데?
몰라. 그냥 만져봐. 따라해.
어. 아.
ไม่ว่าจะไปดูวิวข้างบนแต่เหมือนแบบคนเยอะมาก น่าจะปวดหัวคน 400 m
어. 400m.
멀지 않아.
무섭네.
갑시다. 이거 영어 없잖아.
어, English 없어.
응.
어떻게 해야 돼? <laughs> 녹차 이거? Green tea?
아, 녹차 아니야. 보로?
Grape?
그 보로 사진 아니야? 보로 사진 맞잖아.
버스킷이야?
천천히 가.
응?
천천히 가.
힘들어?
힘들어 아니야. 그냥 힘 없어. 어떻게 찍어? 이렇게 못 찍어. 너무 신기하다. 왜? 넌 이해할 수 있지만, 벌룬 이해할 수 있지만, 근데 왜? <laughs> 비행기 왜 가져와 여기? 어떻게? 어떻게 가져와 여기? 알았어, 그냥 걸어가자.
가자.
왜 그래?
어?
재밌잖아.
아, 너무 싫어. 이 사람.
เดินอยู่ประมาณน่าจะประมาณชั่วโมงกว่า แล้วก็เช็คกระเป๋าอยู่ประมาณ 4-5 รอบเลยอ่ะ 5-6 รอบเลยอ่ะ ที่เดินมาแม้กระทั่งเดินข้างถนนก็คือแบบ
스파 다.
แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่เทียนอันเหมินแต่เขาบอกว่ามันเป็นรอบการแสดงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็เดี๋ยวปะ여기 할 거 있어?
없어.
없지. 그냥 사진 찍어?
어. 뭔데?
뭐가 있어? ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ เหมือนเขาไล่ออกมาข้างนอกแล้วอะแล้วก็จะต้องเหมือนคนเขาก็มายืนรอกันตรงเนี้ย
어?
뭐가 있어?
몰라.
리뷰 봤어?
아니?
왜? 뭘 찍어? โอเค ที่เขารอกันก็คือเขารอธงลงมาแค่นั้น
더
우리 어떻게?
몰라. 양꼬치?
갈까 말 까?
그냥 가자. <laughs>
그냥 가자.
너 가자.
<laughs> 중국 왔으니까 백 체크 해야 지.
아, 진짜.
동대문.
아니, 똥 마렵다고?
아니, 똥 말고 동대문.
동대문? 아,
동대문 이것도 있잖아.
맞아.
Bag check. Bag check. 아저씨. 비켜.
계란볶음밥.
뭐야, 왜 많이 시켰어? วันที่สอง วันนี้จะไป Universal Studio 7:09 ก็เดี๋ยวจะนั่งแท็กซี่ไป 언제 끝나?
알았어.
언제 끝나? 시간 없어, 빨리 와.
가자.
도착했어? 어디 가야 돼?
아, 개 많아, 씨발.
8 โมง 8 โมงเช้า8 โมงตรงด้วยแล้วคนโคตรเยอะเลยน่ารักปลื้ม เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปตรงนี้มาคนโคตรเยอะเลยใส่แบบใส่แม่งเป็นพ่อมดแม่มดกันหมดเลยอะ
유니버셜 BEIJING. 오늘의 오픈 시간은 뭘까요?
언제?
9시 반이었다고 한다.
한 시간 기다려야 돼?
어.
อีก30 นาที 빨리 가자. <laughs> 왜 이래?
몰라.
เขาวิ่งกันทำไมอ่ะ 빨리 와. 빨리 가세요, 상현아.
나 버터비어 먹을래.
이거 안 먹어봤지?
안 먹어봤어.
얼마나 기다려야 돼? 한 시간? สรุปก็คือต่อคิวชั่วโมงกว่าๆมาเล่นไอของตัวจูราสสิกอีกตัวหนึ่งก็รออีกประมาณ40 นาที ตอนนี้กำลังจะได้ขึ้นแล้ว씨발 한 시간 기다렸어. 아니 한 시간이 아니야. 100분 기다렸어. 나쁘지 않아. 무섭지 않아. 아, 투어 보고 갈래? 싱 투어? 저거? 맘대로 하세요. 그만하세요.
김.
所有大大小小的动物们，欢迎来到历史。对不起，摩拉先生，我刚才就想跟你。
ก็ดูโชว์จบแล้วตอนนี้มาหาอาหารกินตรงนี้ เมื่อกี้สั่งเบอร์หนึ่งไปอ่ะ เป็นไก่ 다음은 어디 가야 돼?
다음으로 이제 쿵푸 가자. 쿵푸 판다. 힘들어?
아니? 그 냥
안 힘들지?
궁금해.
어?
เนี่ยเห็นปะตรงนี้รอแค่5 นาที ดิสนีย์อ่ะ
아, 너무 귀여워.
อันนี้แบบ น่าจะหนุกที่สุดแล้ว 진짜 재밌어 여기.
개뻥치지 마. 너 개 무서워했잖아.
아 니 제일 재밌었 어.
<laughs> 어, 재 밌어, 재밌어.
ตอนนี้ก็อยู่ที่กังฟูแพนด้า 너무 힘들어.
그래도 재밌었다.
어, 재밌어.
어, 행복했어.
날씨도 좋아.
날씨도 맞아.
แล้วก็เดี๋ยวจะเรียกแท็กซี่กลับไปที่แถวๆโรงแรมไปกินข้าวไปกินแกะย่างก่อน รวมๆก็ Universal ก็ดีนะราคาตั๋วไม่ได้แพงมากประมาณวีนี่ได้มาประมาณ1,200กว่าๆแต่ว่ารอคิวนานมากแต่ละเครื่องก็คือแบบ80 นาที90 นาทีเกินชั่วโมงทุกเครื่อง ถ้าเป็นไปได้นี่คิดว่าซื้อ Express มาดีกว่าเพราะเห็นแถว Express คือแบบแป๊บเดียวน่าจะประมาณใช้เวลาแบบเร็วสุดก็คือไม่ต้องรอ1 นาทีหรือถ้าเกิดว่ารอก็น่าจะแบบไม่เกิน10 นาทีมั้งก็น่าจะดีกว่าของแบบพวกแถว Express เนาะเดี๋ยวนะทำไมคนเยอะจังวะถ้ากลับมาแล้วไม่กลับมาหนองถ่ายรูปกันแล้วอ๋อให้ดูวันนี้ยืนไปแล้ว13 ชั่วโมง집 가야지 오 늘
캠 프장, 캠프 존나 잘생겼어. 캠프 개멋있어. 화이팅. 내 팀.
ในเนื้อแกะเซตละ69 หยวน KFC อืมหังหังวันที่สองโอ้ยวันที่สามละวันนี้วันที่สามกำลังจะไปที่พระราชวังฤดูร้อน
빨리 들어가 세요.
내가 먼저 겠어. 배고프지만 식당 어디야 그럼 어떻게 먹고 여기서 어? 대답해. 대답해 좀. เดี๋ยวไปซื้อตั๋วแล้วก็จะเข้าไปข้างใน 지금 우리는 어디지? 저기 아니야?
응?
아! 어, 예쁘다. 어떻게 가, 저기?
몰라. 뭐야?
배 타야 돼? ตอนนี้เข้ามาในพระราชวังต้องห้ามแล้วแต่ว่าเออไม่ใช่พระราชวังต้องห้าม <laughs> เป็นพระราชวังฤดูร้อนก็จะเห็นพระราชวังฤดูร้อนอยู่ไกลๆตรงนู้นแต่ว่าไม่รู้จะต้องไปตรงไหนต่อเพราะ지금 몇 도야?
지금 4도? 응, 몇 도야?
4도?
지금 온도?
5도. 근데 여기 내 느낌 좋아. 그래서 사람 너무 많이 없어.
어, 그리고 여기 외국인도 좀 있다.
어. 근데 태국인 없 어.
태 국인 없어, 한국인 없어.
한국인
없어. 너무 배고파.
너만 배고파? 나도 배 고 파.
어, 나도 배고파.
어쩔 수 없어. 식당 없으니까 여기.
아,
여기 맞아? 편의점. 여기 또 재미있지?
뭐가 재밌어? 너 싫어하잖아, BEIJING.
재밌어.
뻥치지 마.
아 진짜.
너
ห้องนี้ก็น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นเนาะตำหนักพระราชวังอะไรสักอย่างปึ้ง사진 찍어줘.
기 다 려.
저 기야.
사진 찍고 있잖아.
뭐를 기다려.
사람 존나 없어. 오늘 또 왜 힘들어? 너 때문에.
나도 어제 그렇게 해.
너 하고 싶다며 어제.
저거 때문에.
맞아, 여기. 왜 여기 있다. 그치.
여기지 멍충아. <laughs>
아?
여기잖아.
아, 맞네, 미안. 어, 사원같아. 그치. 이거 스님이야. 야, 왜 여기 있어? <laughs> 여기 투어야. 나가자. 야, 우리 점심 먹을 거야. 왜 먹어?
점심 우리 늦게 먹어.
또 먹어?
점심 우리 안 먹어.
점심? 우리?
어, 너랑 나.
나 먹을게. 또, 추워, 춥다.
제발 죽어줘.
아, 서머 패스 끝났습니다. ไม่รู้จะไปไหนต่อ ขอออกไปก่อนหนาว 여기 이름 뭐야?
난리고샹.
난링고샹 นานหลวงกูเสียงกูเสียง 여기서 뭐 하는 거야? 양꼬치 ปลาคิริโอ เบียร์ ข้าว 먹자. 너 왜 계속 먹어? 아까 자기 먹었잖아. 또 먹어? 왜 이렇게 시끄러워? 눈 온다, 눈 온다. 어. หิมะตกอ่ะ 아니,
우산 없잖아.
괜찮아. 나는 좋아.
아, 제발 죽어줘. 여기 택시 탈 수 있어? 몰라. 눈 온다. 감염병 걸린 새끼 같아. 아, 진짜 야.
ตอนนี้หิมะตกแบบน่าจะได้ประมาณ 20 นาทีแล้วอะแต่ว่าเดี๋ยวกลับโรงแรมแล้วเพราะว่าแบบมันหนาวมากเลยข้างนอกครับหนาวกว่าเมื่อวานอีก ประมาณนี้น่าจะจบวันที่3กลับมาถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะน่าจะเอาไว้กินข้าวแค่นั้นอ๋อตอนนี้รอแท็กซี่อยู่เดี๋ยวก็จะไปกินเป็ดปักกิ่งก่อน 들어. 여기 맞지? 기다려야 돼? สรุปก็คือมากินฮอตพอตแทน เพราะว่าร้านเป็ดเมื่อกี้คนเยอะเกิน คือ우리 고기 찍었죠? Temple of Heaven เดี๋ยวน่าจะต้องไปซื้อตั๋วตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวเข้าไป
그 사람 남자야?
ดูนะหมุนหล่อ
키가 너보다 커. <laughs>
ขึ้นมาเสียเพิ่มอีกประมาณ คนละ20หยวน เขามุงดูอะไรกันก็ไม่รู้อะ แต่เหมือนเข้าไปไม่ได้นะถ่ายอะไรไม่รู้สักอย่าง ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเหมือนเป็นแท่นอะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ก็ขึ้นมาก็คือไม่มีอะไรอะ มีแต่คน ไม่มีอะไรให้ดูคนกับวิวแค่นั้นเองจบตอนนี้มาตรง798 Art Zone ปักกิ่ง เหมือนเขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนของที่รวมงานศิลปะต่างๆของปักกิ่ง ฮะ โอ้โอ้โอ้
오픈.
고양이 있어?
고양이가 있나? 귀엽다.
얼마지? 얼마야? 이거 미시험잖아. 하고 싶다면 갈 수 있어. 공짜야?
아니고?
태국 음식 같아.
태국 음식이라고?
어, 아니야, 몰라. 어, 맞아. <laughs> 근데,
타일랜드?
어.
<laughs> 태국인이야?
这是泰国菜吗？
<laughs> 그럼 패스.
터키.
어, 거기.
귀엽다고?
어, 너무 귀여워.
내가 더 귀여워.
뭔 소리야.
ตอนนี้ก็มารอกินเป็ดปักกิ่ง
31，请您用餐了。
เป็นไป ร้านปิดแล้วอ่ะ คือ อ๋อ그래เนี่ยกลับมาห้องแล้ว ต่อ ตี 5:30เป็นอีกหนึ่งวันที่ตื่นเช้าแล้วเพราะจะต้องไปกำแพงเมืองจีน จากโรงแรมก็จะต้องไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงที่สถานีชิงเหอแล้วก็เดี๋ยวจะ นั่งรถไฟไปที่ กำแพงเมืองจีนก็จะใช้เวลา ไปประมาณ 10-20 นาทีเองมั้งแต่ว่ารถไฟจะไปรอบเช้าไงเพราะว่าอยากจะรีบไปรีบเสร็จอะไรประมาณเนี้ยจะได้แบบไม่ต้องเจอคนเยอะ 여기 입장이야 ถ้าเข้ามาแล้วก็ต้องแบบหาป้ายตัวเนี้ย เพราะมันจะมีหลายอันต้องหาไอ้ตัวที่เป็นชิงเหอ Railway Station ส่วนเข้ามาในเนี้ยของตั๋วของประเทศจีนอ่ะ เหมือนมันไม่ต้องออกตั๋วมั้งใช้พาสปอร์ตแบบแตะเข้าเครื่องได้เลยอ่ะ 식당이네 여기 ตอนนี้ก็เกือบ7 โมงแล้วมาถึงที่สถานีตรงกำแพงเมืองจีน ไม่มีคนเลยเพราะว่ามาเช้ามากมาแบบรถรอบแรกอ่ะ โอ้หนาว
车站关闭。
어묵
근데 어묵 안 낸 것 같아.
안 익었어. 와, 예뻐 예뻐. ทัวร์มาแล้วอ่ะ แล้วแบบมาตอนที่แบบนี่ขนาดมาตอนเช้ามากนะรถไฟรอบแรกถึงประมาณ7 โมงอ่ะ คนอ่ะโอ้ อ๋อ열었다. 어, 사람 존나 많아. 어, 어디로 가야 돼?
너가 해 야 지.
South Gate, North Gate.
어디로 갈 거야?
몰라. 와, 사람 진짜 많다.
이거 왜?
와,
어?
야, 그쪽 사람 없네.
뭐 저기?
어. ตอนนี้เดินมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ว่า ยังไม่เห็น cable car เลยอะ 진짜 하이킹이야. 우리 그냥 4시간 잤어. 어, 너무 힘들어. 뭐 먹지?还要一瓶可乐。내려야 돼?
뜨거워.
그럼 우리 똑같은 거 가야지.
잠깐만.
이렇게 내려가고 1시간.
잠깐만. 선크림 타임. Sunlight 너무 세. 선크림 발라야 돼.
UV 없어 지금.
UV 많아.
없는데 날씨 좋아. เมื่อกี้เหมือนจะเดินไปจนถึง cable car แต่ว่า cable car 100 หยวน ก็เลยคิดว่าแบบเวลาเหลือเยอะ เดินลงดีกว่า 어, 사람 없네 저기.
어디?
저기 이곳.
사람 많다 없다고?
어.
잘 못 들어가는 거 아니야? 갈 수 있어?
갈 수 있어. 사람 있어 저기.
아,
근데 저기
하지만 가고 싶지 않아. 똑같아.
한 명, 두 명 있어.
어차피 똑같아.
어, 사람 없네. 사람이야? 한 명. 아, 맞아. 사람이야. ตอนนี้ก็ออกมาเลย กลับมาที่สถานีรถไฟอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วเปลี่ยนตั๋ว ตอนแรกอ่ะกะจองตั๋วกลับประมาณเกือบบ่ายโมงนะแต่คราวนี้แบบ มันไม่มีอะไรทำแล้วอะก็เลยซื้อตั๋วใหม่ไปเลย ค่าตั๋ว90มาแล้ว เอ๊ะเหมือนไม่มีคนมาเลยอะ อ๋อมีคนอยู่ วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วไงก็เดี๋ยวตอนนี้จะกลับโรงแรมแล้ว ว้าวเบียร์ที่นี่ถูกมากเลยอ่ะ กระป๋องยาว2 หยวน 끝 고생했어 เป็นวันสุดท้ายละก็เดี๋ยวกลับ กรุงเทพ แต่เดี๋ยวเพื่อนกลับที่เกาหลี แต่ไปคนละสนามบินกัน可以放在后面吗？안녕 간다.
你好。
上回我接的你啊。
对呀。 <laughs> 这是机场几分钟呢？
1小时7分钟。
350米后右转。
这个机场太远了。
去天津30分钟就到了。
30分钟。
30分钟。
从北京。
北京南站火车，南站坐火车30分钟。
火车去高铁吧？
对呀。
当前。